ครับต่อครับสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ครับ หลังจากที่เรา รดน้ำไปนะครับรดน้ำไปแล้วเราก็ ฉีดทางใบไปนะครับ เพื่อนๆนี่ครับเขาเริ่มสวยแล้วครับนี่คือผลพวงจากที่เราใส่ปุ๋ยรองพื้นไปและเขาก็ได้น้ำเนาะ ภายในเวลา2 เดือน เขาก็จะคุมรุ่นเลยครับคุมร่องเลย วันนี้ผมก็จะมาเก็บยาครับ ยาตัวนี้ก็คือยาลูกเขาครับ เขาที่เรา หลังจากที่เราทำนา รถมาเกี่ยวเข่าไปก็เข่าก็จะร่วงพอร่วงปั๊บมันโดนน้ำโดนอะไรมันก็จะงอกนะครับเนาะพวกเขาเลี่ยนะครับ เขาเลี่ยเขาเลื่อนะครับแต่ละบ้านเรียกไม่เหมือนกันครับบ้านผมเรียกเขาเลี่ยครับ เขาเลี่ยคือข้าวที่6นี่ครับ อันนี้คือผมนั่งนะครับนี่ครับก็จะสวยนะครับ เพื่อนๆ กำลังสวยเลยครับมันตัวนี้ปลูกวันที่17เดือนธันวาคมพ.ศ. 2566ครับ ก็คือวันนี้วันที่13มกรา มันยังไม่ถึงเดือนนะครับ ดูโดยรอบ ไกลๆนะครับอันนี้คือดูจากกล้องอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้ามาดูตัวเปล่าสวยมากครับ มันกำลังเป็นแถวเป็นแนว แล้วก็ผมก็ จะเก็บยาครับ ก็คือ แปลงนี้ผมอยากจะทดลอง ใช้รถไถทำรุ่นครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าผมยกร่องสูงเกินไปมันจะทะท้องนะครับ ก็คือปีหน้าฟ้าใหม่เราก็ว่ากันใหม่นะครับปีนี้ขอเก็บยาก่อนนะครับเนาะ ขอใช้ยาเก็บยาก่อนครับยาตัวที่จะใช้ก็คือกลูโฟซิเนตครับ ก็คือนาแถวนี้จะมี3แถวครับ ผมก็จะใช้กลูโฟซิเนต และก็ ไกลโฟเซตครับ ก็คือผมจะลองทดลองอย่างละแถวครับว่าตัวไหน มันจะตอบโจทย์มากกว่าแต่ กลูโฟซิเนตเขาจะตอบโจทย์มากกว่านะครับความคิดนะครับ แต่ว่า ไกลโฟเซตคือเราฉีดได้ครับแต่อย่าให้โดนใบมันนะครับ ถ้าโดนใบมันก็คือเสียเลยนะครับเนาะ ใบจะเหลืองยอดจะกระดักเลยครับ ดินมีความชื้นอยู่ครับนี่คือผมรดแบบโชกเลยนะครับเนาะเอาน้ำรดแบบโชกเลยก็หมดค่าน้ำมัน ไปหลายบาทอยู่ครับ นี่ครับวิธีการฉีดถ้าดูดซึม คือความคิดส่วนตัวที่ผมเคยผ่านประสบการณ์มาเนาะครับเนาะ อันนี้ถามว่าฉีดได้ไหมฉีดโดนได้ครับแต่ว่า คือโดนนิดหน่อยไม่เป็นไรครับถ้าดูดซึมเนาะ แต่ถ้าเราโดนเยอะพอโดนเยอะปั๊บ เขาก็จะดูดซึมเหมือนเราฉีดปุ๋ยทางใบไป ฉีดทางใบเขาก็จะกินดูดซับไปแล้วก็ลงรากนะครับ เหมือนเราฉีดดูดซึมเหมือนกันดูดซึมเหมือนเขาก็ดูดซับเหมือนเราฉีดทางใบนะครับ คือความคิดส่วนตัวผมนะครับจะถูกจะผิดก็ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ คือความเห็นส่วนตัวนะครับเนาะ นี่คือพันธุ์พวงเพชรครับ พันธุ์พวงเพชรเขาจะให้หัวดกนะครับเนาะ แต่ ถ้าอายุน้อยหัวเขาก็จะเล็กนะครับ ก็น่าจะประมาณ ด้ามมีดครับได้อยู่ แต่ผมลองมาแล้วครับ ปีที่แล้วผมลองมาคือ ช่วงที่ฝนแรกหรือฝนสองตกปั๊บ พอมันโตหรือคุมรุ่นได้แล้ว เราก็จะใช้ปุ๋ยกดยอดครับ เพื่อที่จะให้เขาสร้างหัวใหญ่เนาะ เพื่อนๆ สูตรใครสูตรมันครับ แปลงนี้ของผม มันนา แต่ข้อเสียคือผมมาให้น้ำช้าเกินไปครับ บางต้นก็เกิดบางต้นก็ตายไปเนาะ ก็คือเราจะไม่ซ่อมครับ เราก็จะปล่อยทิ้งไป เพื่อที่จะเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนนะครับเนาะ งามไหมครับ งามไหม อันนี้สำหรับส่วนตัวผมถือว่าโอเคนะครับ งามอยู่ ถามว่า ใบด่างมีไหมครับ มีครับ มีปะปนกันไป ก็เราไม่ได้คัดเลือกต้นพันธุ์เนาะ เราปลูกมันนาก็คือเราคิดว่าเราจะเอาต้นทิ้ง เราก็เลยไม่จำเป็นต้องว่าต้องคัดเลือกเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวจะอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆครับ อันนี้ก็คือหลังจากฉีดทางใบไปก็ ถือว่าผ่านไหมครับ อันนี้ ไม่ใช่ต้นเดียวนะครับ อันนี้อีกต้นก็ถือว่าค่อยๆงามกันไปนะครับเนาะ เห็นไหมครับ บางต้นที่คือเสียบตื้นนะครับ ที่เห็นตายๆนี่หรือว่ากำลังเกิดนี่ก็คือเสียบตื้นนะครับเนาะ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับที่มันกำลังโผล่ขึ้นมาก็คือเสียบตื้นเกินไปครับ ก็คือมันก็เป็นบทเรียนนะครับเนาะ ถ้าหนาแล้งก็คือต้องเสียบลึกไว้ครับหน้าฝนก็คือต้องเสียบตื้น ถ้าหน้าฝนเสียบลึกเกินไปก็จะไม่ค่อยมีหัวนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ จะยาวเกินไปนะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ